สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนเก่งภาษาไทย รายการนี้นะครับมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากทีเดียวนะครับที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยซึ่งเป็นความหวังเป็นอนาคตและเป็นลูกหลานของพวกเราทุกคนนะครับได้เรียนรู้และก็ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยนะครับตัวแทนจากโรงเรียนแรกนะครับเด็กหญิงนันทพรงามวิวิทย์และเด็กหญิงสาวลักษณ์แจ้งใจเจริญชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานครครับ ตัวแทนจากโรงเรียนที่2นะครับเด็กหญิงธรรมรัตน์อนุตระวิรามกุลและเด็กหญิงศินีนาถพรหมนินชั้นมัธยมศึกษาปีที่3จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตัวแทนจากโรงเรียนที่3นะครับนายพานุวัฒน์แสนจันทร์และเด็กหญิงทันธิราเพียงเกตชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนสารคามพิทยาคมจังหวัดมหาสารคาม ตัวแทนจากโรงเรียนสุดท้ายนะครับโอ้โหมาจากใต้มาไกลทีเดียวนะครับต้องให้กำลังใจกันมากๆนะครับเด็กหญิงทะมนวันแก้วกุลชั้นมัธยมศึกษาปีที่3และเด็กหญิงปรินาทุ่งก่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่2จากโรงเรียนพิมานวิทย์จังหวัดนราธิวาสครับ ถือว่าวันนี้นะครับก็ครบแทบจะครบทุกภาคนะครับมีทั้งกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ก็ภาคเหนือมหาสารคามนี่อีสานและก็นราธิวาสนี่โอ้โหใต้เลยนะครับก็มาด้วยนะครับพร้อมนะครับ รู้คำจำแม่นครับ8คำ มาครับ รัชนีกร รมณีสสิธร รังสิมา สักกริน อุสา โสม นิสากร คำถามนะครับ8คำนี้4คำใดบ้างที่แปลว่าดวงจันทร์ครับมาครับ
เรามาดูการตอบของน้องๆทั้ง 4 โรงเรียนกันครับ เริ่มกันที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ตอบว่า รัชนีกรสศิธร โสม นิสากร และก็หยุดเวลาครับ มาต่อกันที่ยุพราชวิทยาลัยแห่รวดเร็วจริง ๆ มากันที่สารคามพิทยาคม รัชนีกร โสม รังสิมาสศิธร มีแย่งกันกดด้วยครับ มาถึงโรงเรียนสุดท้ายพิมานวิทย์นราธิวาส รัชนีกรสศิธร โสม นิสากร และก็หยุดเวลาแล้วครับ เรามาดูตารางการตอบของทั้ง4โรงเรียนกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ก็มีตอบเหมือนกัน 3 โรงเรียนนั่นก็คือ อัสสัมชัญคอนแวนต์ยุพราช และพิมานวิทย์นราธิวาส ส่วนสารคามพิทยาคม ตอบว่ารัชนีกร โสม รังสิมา และก็สศิธรครับ
คำแรกนะครับที่หมายถึงดวงจันทร์ก็คือ รัชนีกรครับ คำที่สองคือสศิธรครับ โอ้โหแต่ละโรงเรียนผัดกันตบมือ <laughs> คำที่สามก็คือคำว่า โสมครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ นิสากรครับ และแน่นอนนะครับที่ไม่ใช่ก็คือรมณีแปลว่าน่าสนุก งามรังสิมานะครับหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดด้วยนะครับแปลว่าพระอาทิตย์ไม่ใช่พระจันทร์นะครับ สักกรินนะครับหมายถึงพระอินทร์และสุดท้ายอุสาแปลว่ารุ่งเช้านะครับสี่คำก็คือรัชนีกรศศิธรโสมและนิสากรครับ เอาละครับผลออกมาเรียบร้อยนะครับ โรงเรียนที่ทำคะแนนได้ดีที่สุด รวมทั้งเวลาได้ดีที่สุดด้วยนะครับ ผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนแรกในหมวดที่หนึ่งของคนเก่งภาษาไทยรู้คำจำแม่นได้แก่ และ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ โอ้โหต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ก่อนหน้านั้นก็มีนะครับก็คือได้4วินาทีซึ่งถือว่าเร็วแล้วแต่ตอนนี้ทำลายสถิตินะครับก็คือได้3วินาทีเท่านั้นเองครับต้องปรบมือดังๆนี้ด้วยนะครับ โอ้แต่ละสัปดาห์นี้เราก็จะมีเด็กเก่งๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าน่าภาคภูมิใจทีเดียวนะครับเอาละครับโรงเรียนที่2นะครับที่ทำไปได้4คำเต็มเหมือนกันและก็ได้4วินาทีด้วยโอ้โหฉิวเฉียดกันห่างกัน1วินาทีแล้วที่สำคัญนะครับโรงเรียนที่3ก็ทำเวลาได้5วินาที และก็4คะแนนเต็มโอ้โห ห่างกันแค่ โรงเรียนละ1วินาทีเท่านั้นเอง โรงเรียนนะครับที่ผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนที่2นะครับ ได้แก่ จะเป็นโรงเรียนไหน จะกรุงเทพหรือไปใต้หรือไปอีสาน โรงเรียนนะครับ โรงเรียน หรือ อัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานคร โอ้โหแม่ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับต่างกันเพียงแค่1วินาทีก็มีผลอย่างมากต่อการเข้ารอบหรือว่าตกรอบนะครับทำคะแนนไปได้4ข้อนะครับเต็มเลยแล้วก็ใช้เวลาเพียง4วินาทีเท่านั้นเองนะครับ2โรงเรียนนี้ยอดเยี่ยมมากแต่โรงเรียนที่ตามมาติดๆก็ไม่แพ้กันนะครับห่างกันแค่1วินาทีเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมคือ5วินาทีแล้วก็4ข้อเต็ม นะฮะโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนสุดท้ายครับในหมวดแรกนี้นะครับ ได้แก่ อีสานหรือใต้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียน พิมานวิทยาธิวาส ดังนั้นนะครับโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบก็คือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานครและโรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสครับ ส่วนโรงเรียนที่พลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับนิดเดียวนั่นเองก็คือโรงเรียนสารคามพิทยาคมจากจังหวัดมหาสารคามครับเชิญด้านหน้าเลยครับพานุวัฒน์ครับเป็นยังไงครับความรู้สึกตอนนี้ครับ
ก็ ดีใจครับที่ได้เข้าร่วมแข่งขันครับถึงแม้จะตกรอบไปก็ไม่เสียดายครับเพราะว่าถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของเรา
โรงเรียนสารคามวิทยาคมจากจังหวัดมหาสารคามขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เอาละครับมาที่การแข่งขันหมวดที่2นะครับซึ่งสนุกสนานและก็ถือว่าท่านผู้ชมทุกท่านสามารถมีส่วนร่วมด้วยนะครับว่าจะทายถูกไหมจะใบ้คำนี้จะใช่หรือไม่นะครับในหมวดนี้เราจะมีชุดคำให้เลือกอยู่ตรงนี้3ชุดคำนะครับและแต่ละชุดคำก็จะมีคำศัพท์อยู่10คำมีคำใบ้อยู่10คำนะครับซึ่งจะมีความหมายด้วยนะครับถ้าเราตอบได้ก็จะได้1คะแนนถ้าไม่มั่นใจก็ข้ามได้นะครับพร้อมนะครับ พร้อมแล้วนะครับโรงเรียนแรกนะครับที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดนะครับก็คือ4คะแนนเต็มและเวลาดีที่สุดด้วยนะครับเท่าที่เคยแข่งขันมาคือ3วินาทีเท่านั้นเองก็คือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่จะมีสิทธิ์ได้เลือกชุดคำก่อน1 2 หรือ3ครับ
มาเนี่ย ชุดที่สองค่ะ
ชุดที่2นะครับประจำที่ได้เลยครับพร้อมแล้วมาครับ
พาหนะที่ขับเคลื่อนเลื่อนลอยไปในท้องฟ้า
เครื่องบิน
เครื่องบินคำว่าเครื่องนะครับ
ใช้ดีดสีตีบรรเลงให้เป็นเพลงฟังไพเราะ
ข้าม
ข้ามครับ
นำเข้ามาจากเมืองแขกกลิ่นฉุนแปลกรสเผ็ดร้อน
เครื่องเทศ
เครื่องเทศถูกต้องครับ
สิ่งนี้ใช้แต่งหน้าให้งามตากว่าตัวจริง
เครื่องสำอาง
ถูกต้องครับ
ของขลังพกติดตัวไม่ต้องกลัวอันตราย
เครื่องราง
ถูกต้องครับ
เสื้อผ้าที่กำหนดให้เราแต่งไปโรงเรียนทุกวัน
เครื่องแบบ
ถูกต้องครับ
เรียกรวมโต๊ะเก้าอี้ทุกสิ่งที่ใช้ของแต่งบ้าน
เครื่องตกแต่ง ข้ามค่ะ
ผิดครับข้ามครับ
ของสังเวยไหว้ผีวางไว้ที่ทางสามแพร่ง
เครื่องเส้น
ถูกต้องครับ
ตับไตไส้กระเพาะต้มแล้วเหมาะใส่ก๋วยจั๊บ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
พริกกะปิหอมกระเทียมโขลกไว้เตรียมปรุงอาหาร
ข้าม
ข้ามครับกลับมาครับ
ใช้ดีดสีตีบรรเลงให้เป็นเพลงฟังไพเราะ
เครื่องดนตรี
ถูกต้องครับ
เรียกรวมโต๊ะเก้าอี้ทุกสิ่งที่ใช้แต่งบ้าน
เครื่องเรือน
ถูกต้องครับ
ตับไตไส้กระเพาะต้ม
เอาละครับโอ้โห แม่ รวดเร็วมากทีเดียวนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคะแนนตั้งต้นที่น่าตกใจนะครับเพราะว่า ทำไปได้ไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ก่อนอื่นนั้นมาดูสิ่งที่ข้ามไปก็คือตับไตไส้กระเพาะ ต้มแล้วเหมาะใส่ก๋วยจั๊บก็คือ
เครื่องใน
เครื่องใน
เครื่องในชอบรับประทานไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบนะฮะและสุดท้ายนะครับที่ข้ามไปก็คือพริกกะปิหอมกระเทียมโขลกไว้เตรียมปรุงอาหาร
เครื่องแกง
เครื่องแกงนะครับทำไม่ได้ไม่น้อยทีเดียวนะครับอีก2คะแนนก็จะเต็มแล้วนะครับก็คือ8คำ8คะแนน เชิญประจำที่เดิมได้เลยนะครับมาที่อัสสัมชัญคอนแวนต์ครับชุดที่1หรือ2หรือ3 ครับ
หนึ่งค่ะ
ชุดที่1นะครับ
ค่ะ
มาครับ ขอให้โชคดีนะครับพร้อมแล้วมาครับ
สนามบินหลักของไทยชื่อเดิมใช้หนองงูเห่า
สุวรรณภูมิ
ถูกต้องสุนะครับ
จังหวัดทางอีสานดังมานานเรื่องช้างไทย
สุราษฎร์
ไม่ใช่ครับ
สุพรรณบุรีข้ามค่ะ
ข้ามครับ
ศีลห้าบอกไม่เอาดื่มแล้วเมาขาดสติ
สุรา
ถูกต้องครับ
แปลตรงๆว่ามือดีแปลอีกทีว่าหมู
สุกร
ถูกต้องครับ
คำกล่าวไว้สอนใจเขาว่าไว้แต่โบราณ
สุภาษิต
ถูกต้องครับ
นิสัยชอบจับจ่ายสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุ
สุรุ่ยสุร่าย
ถูกต้องครับ
อาหารแดนซามูไรดูดูไปใครจิ้มจุ่ม
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
ปวดหนักหรือปวดเบาก็ต้องเข้าไปห้องนี้
สุขา
ถูกต้องครับ
เป็นคนไม่วู่วามและมีความรอบคอบดี
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
อีกชื่อของมัสยิดใช้ทำกิจทางศาสนา
ข้ามค่ะ
ข้ามครับกลับมาครับ
จังหวัดทางอีสานดังมานานเรื่องช้างไทย
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
อาหารแดนซามูไรดูดูไปใครจิ้ม
เอาละครับโอ้โห แม่ ขณะที่สำเนี่ยกำลังลุ้นไปด้วยนะครับทางชุมราชดีใจใหญ่เลยนะฮะ มาดูนะครับว่าที่ข้ามไปคืออะไรบ้างนะครับจังหวัดทางอีสานดังมานาเรื่องช้างไทย
สุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์สุราษฎร์นั้นภาคใต้ และตะกี้มีจังหวัดอะไรใหม่ขึ้นมานะสุพรรณฤทธิ์อะไรสักอย่าง ตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะสุวรรณรีนะฮะเป็นเอาสุพรรณบุรีมารวมกันนะครับจะเป็นสุรินทร์นะครับต้องช้างไทยนี่ก็น่าสงสารต้องช่วยกันดูแลด้วยนะครับต่อมานะครับ อาหารแดนซามูไรดูดูไปคล้ายจิ้มจุ่ม
สุกี้
สุกี้หรือสุกี้ยากิโอ้โหแม่ถึงแม้จะรวดเร็วนะครับแต่ก็มีการข้ามตอนนั้นเสียจังหวะไปนิดหน่อยเพราะนั้นทีมต่อไปต้องดูไว้นะครับว่าจะทำอย่างไรตอนนี้นะครับได้ไปทั้งสิ้นนะครับ6คำ6คะแนน เพราะฉะนั้นนะครับพิมานวิทย์นราธิวาสนะฮะตอนนี้ถ้าได้6นี่เสมอกับอัสสัมชัญคอนแวนต์ก็ต้องแข่งขันต่อแต่ถ้าเป็น7เนี่ยเข้ารอบทันที เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายพลาดได้แค่3พร้อมนะฮะ ขอให้โชคดีทั้งคู่ครับมาครับ
เป็นบทให้ท่องจำท่องทุกคำที่โรงเรียน
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
ผูกใจเจ็บพยาบาลแถมมุ่งมาดคอยแก้แค้น
ข้าม
ข้ามครับ
สัพพะแปลว่าป่วย บาดเจ็บด้วยใช้เหมือนกัน
เป็นไข้
ไม่ใช่ครับ
ผู้ป่วย
ไม่ใช่ครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
ไม่มีใครบังคับเต็มใจรับเข้ามาทำ
ข้าม
ข้ามครับ
อำนาจลึกลับที่ทำให้มีอันเป็นไป
อาถรรพ์
ถูกต้องครับคำว่าอานะครับ
ทำงานในราชสำนักผู้รู้จักงานหนังสือ
อารักขา
ไม่ใช่ครับ
ข้าม
ข้ามครับ
แขกผู้มาหาเป็นคำมาจากบาลีสันสกฤต
อาหรับ
ไม่ใช่ครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
แตงกวาพริกหัวหอมซอยใส่พร้อมในน้ำส้ม
ข้ามอ่ะ
ข้ามครับ
จากมายังคิดถึงห่วงใยจึงยังกังวล
อะไร
ถูกต้องครับ
ปลาใหญ่ในวรรณคดีพลิกตัวทีแผ่นดินไหว
ข้าม
ข้ามครับ
เป็นบทให้ท่องจำท่องทุกคำที่โรงเรียน
เอาละครับโอ้โห โอ้แม่
อาขยานเนาะ
โอ้ อาอะไรครับ ขึ้นต้นว่า
อาขยาน
อาขยานนะครับอาขยานเคยได้ยินใช่ไหมฮะสัพพระแปลว่าป่วยบาดเจ็บด้วยใช้เหมือนกัน
อาพาธ
อาพาธ ป่วยทราบไหมฮะอาพาธพระอาพาธนะครับและสุดท้ายนะครับตอบเสียงดังเลยนะถ้าทราบนะปลาใหญ่ในวรรณคดีพลิกตัวทีแผ่นดินไหว
อานนท์
อานนท์ถูกต้องครับโอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับ มา ลุ้นนะครับ เรื่องกำลังใจนี่ก็เต็มที่นะครับแต่เรื่องการแข่งขันนี่ก็ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนต่อไปนะครับแต่ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับที่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับเป็นตัวแทนของชาวภาคใต้ด้วยนะครับ โรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสได้ไปทั้งสิ้น2คำ2คะแนนครับ เชิญด้านนี้เลยครับ อาจจะตื่นเต้นสักหน่อยนะฮะเนื่องจากเดินทางมาไกลนะครับแต่ก็ให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับน้องธมนวันอยากจะเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนในการสื่อสารไปยังเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้ก็ดีหรือว่าอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยได้เห็นคุณค่าและก็รักภาษาไทยอย่างไรดีครับ
ค่ะก็ชาติไทยของเราก็มีภาษาเดียวนะคะ ก็คือว่าภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของเราก็อยากให้เพื่อนๆวัยรุ่นเนี่ยรักษาไว้เพราะมันเป็นชาติเดียวของเราที่ใช้พูดในนี้ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของชาติไทยด้วยแต่ว่าในพื้นที่ก็จะมีสำเนียงแตกต่างกันไปบ้างก็ไม่เป็นไรขอบคุณมากครับสำหรับน้องๆจากโรงเรียนพิมานวิทย์นราธิวาสครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
กำลังจะเข้าสู่หมวดตัดสินแล้วครับท่านผู้ชมครับหมวดที่3นี้นะฮะรู้ไหมใครเอ่ย และโรงเรียนแรกนะครับที่ทำคะแนนได้ดีเข้ามาก่อนเป็นโรงเรียนแรกนะครับและจะมีสิทธิ์ในการเลือกก่อนก็คือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่จะเลือกหมายเลขใดครับ
หมายเลข 4ค่ะ
หมายเลข4ครับด้านนี้นะครับเป็น ได้รับของวิเศษจากเทพเจ้า วิเคราะห์ได้เลยนะครับถ้ามั่นใจและขอตอบได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กำลังวิเคราะห์ถกเถียงกันใหญ่เลยนะครับ
ตอบค่ะ
ขอตอบนะครับเอาละครับ ยุพราชวิทยาลัยนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะตอบเรียบร้อยนะฮะพร้อมนะครับตอบครับ
ทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์ มั่นใจไหมครับ
ไม่
ไม่เลยค่ะ
ไม่โอ้โหถอนหายใจเฮือกเลยอัสสัมชัญคอนแวนต์เหมือนหรือแตกต่างเอาแค่เหมือนหรือแตกต่างพอ
ก็มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อมีอยู่ตัวหนึ่งด้วย อ๋อแสดงว่าถ้าเขามีตรงนั้นกับตรงนี้เหมือนกับตรงนี้ก็เข้ารอบเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ทันที จะใช่หรือไม่ใช่นะครับยุพราชวิทยาลัยจากเชียงใหม่นะครับตอบมาเรียบร้อยว่าทศกัณฐ์ครับตอบนะครับใช่หรือไม่ใช่ และก็ ทศกัณฐ์คำตอบนี้ ผิดครับ มาที่อัสสัมชัญคอนแวนต์ครับเลือกหมายเลขใดครับ
สองค่ะ
เป็นลูกของทศกัณฐ์ครับโอ้โห มาถูกทางนะครับมีทศกัณฐ์ด้วยแต่ไม่ใช่แค่ทศกัณฐ์ตัวพ่อ เป็นลูกของทศกัณฐ์
ตอบค่ะ
ตอบเลยครับเอาครับตอบเลยครับโอ้โห เป็นลูกของทศกัณฐ์ได้รับของพิเศษจากเทพเจ้า ตอนนี้มีกี่คำตอบอธิบายก่อน
คำตอบเดียวค่ะ
คำตอบเดียวเลย
ค่ะ
แล้วทำไมดูสีหน้า <laughs> สลดหดหู่ขนาดนั้น เป็นใครครับ
รณพัฒน์หรืออินทราชิตค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ารณพัฒน์เนี่ยเค
เคยไปขอพร
ยได้พรจากพระอิศวรแล้วก็ได้จากเทพหลายๆองค์ค่ะ
พระพรหมพระนารายณ์
ค่ะ
แล้วก็
ข้อไหนที่ช่วยครับในสองข้อนี้
เป็นลูกของทศกัณฐ์ค่ะ
อันนี้ช่วยที่สุดเลย
ค่ะ
นะครับมั่นใจไหมครับ
ไม่ค่อยค่ะ
หน่อยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะเหลือตัวเดียวแล้วทำไมถึงไม่มั่นใจ
ก็
บางที
ลูกของทศกัณฐ์มีหลายคนนี่คะ
อ๋อตอบว่าอินทรชิตนะครับจะใช่หรือไม่จะใช่หรือไม่มีเรื่องราวของเป็นลูกทศกัณฐ์ด้วยนะครับจะใช่หรือไม่ คำตอบนะครับ ใช่หรือไม่ใช่และ โอ้โหกำมือกันแน่นเลยนะ ถูกต้องครับ โอ้โห เป็นการแข่งขันที่วัดกันด้วยความรู้ความสามารถและก็โชคบางอย่างด้วยนะครับที่ส่งมาเพราะว่าการเลือกเปิดตรงนี้นะครับกับคุณสมบัตินะฮะออกมาเป็น ลูกของทศกัณฐ์ได้รับของพิเศษจากเทพเจ้าก็คืออินทรชิตนะครับและแน่นอนนะครับส่งผลตรงนี้โรงเรียนที่เป็นผู้ชนะประจำรายการประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับก็คือโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานคร เรามาดูเฉลยทั้งหมดดีกว่านะครับว่าคุณสมบัติที่ยังไม่ได้ถูกเลือกนั้นคืออะไรบ้างเริ่มจากข้อแรกนะครับ มีกายสีเขียว และข้อที่3นะครับด้านนี้นะครับที่ไม่มีใครเลือกไปก็คือปรากฏอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ครับโอ้โหนี่อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับหัวใจสำคัญและก็มาที่ข้อที่5นะครับ ไม่ได้มีชื่อเดียวไม่อย่างที่น้องได้พูดไปใช่ไหมฮะอัสสัมชัญคอนแวนต์ได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือด้านล่างนี้นะครับออกมาเป็น เคยสู้กับพระอินทร์นะครับก็คืออินทรชิตนั่นเองนะครับเดิมชื่อรณพักษ์นะครับเป็นโอรสของทศกัณฐ์กับนางมนโททศกัณฐ์นะครับได้ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าอินทรชิตเนื่องจากว่ารบชนะพระอินทร์นะครับนี่คือความรู้ในเรื่องของอินทรชิตด้วยนะครับซึ่งทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วยครับ และนี่ก็คือผู้ชนะของเราในสัปดาห์นี้นะครับสวรักษ์ครับความรู้สึกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยให้พวกหนูมาถึงรายการนี้ได้ค่ะ
มีใครบ้างขอบคุณได้เต็มที่เลยครับ
ก็ขอบคุณทั้งคุณครู ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณพ่อแม่ที่ช่วยกันติว แล้วก็ขอบคุณอีกหลาย ๆ คนค่ะ
ครับเพื่อนๆต่างๆให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายตอนนี้ชมรายการนี้กันทั่วประเทศเลยนะฮะอยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆเยาวชนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยกันส่งเสริมและเห็นคุณค่าของลูกหลานในการฝึกฝนเรื่องภาษาไทยครับ
ก็คือภาษาไทยนั้นเป็นเหมือนกับเป็นเอกลักษณ์อย่างเดียว เพราะว่าเหมือนกับถ้าเป็นของอื่นของประเทศไทยนั้นผ้าไหมแบบนี้ก็จะเหมือนกับโดนคนอื่นลอกได้ง่าย แต่ภาษาไทยลอกได้ยากมาก เหมือนกับจะเป็นสิ่งดึงดูดให้คนอื่นต่างชาติมาศึกษา มาหาเกี่ยวกับประเทศไทยทำให้ประเทศไทยนั้นดูโด่งดังมากขึ้นค่ะ
โอ้โห มุมมองนี้ก็น่าคิดนะครับ เพราะว่าอื่นๆนี่ลอกเลียนแบบกันได้ สินค้าอุปกรณ์ แต่ว่าพอเป็นภูมิปัญญา เป็นวัฒนธรรม เป็นภาษานี่ลอกไม่ได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากทีเดียว โอ้โห ปรบมือในระดับนี้นะครับ และก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์กรุงเทพมหานครครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับเอาละครับ มาที่หนึ่งโรงเรียนซึ่งถือว่าโอ้โหฉิวเฉียดไปนิดเดียวนั่นเองนะครับ กับยุพราชวิทยาลัยมีอะไรอยากจะบอกบ้างครับธรรมรัตน์ครับ
ค่ะก็จะขอฝากในเรื่องของการใช้ภาษาของวัยรุ่นนะคะ เพราะว่า วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบนำภาษาไทยกับภาษาต่างประเทศมารวมกันนะคะทำให้ภาษาไทยเสื่อมเสียนะคะ ก็จะอยากให้วัยรุ่นทุกคนนะคะ ช่วยแบบคิดสักนิดนะคะ ว่าพ่อขุนรามคำแหงท่านอุตส่าห์ทรงคิดจนทรงคิดประดิษฐ์ภาษาไทยนะจนมีมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ มีไม่กี่ประเทศนะคะที่มีภาษาเป็นของตนเอง เพราะฉะนั้นเราก็ควรภูมิใจที่เราได้มีภาษาของประเทศไว้ใช้กัน
โอ้โห